I was angry before, but I circled the drain in my mind. I can't find. Don't let the sun go down. Don't let the sun go down. I was angry before, but I circled the drain in my mind. I can't find. Don't let the sun go down. Don't let the sun go down.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ที่หนึ่งได้สิบเจ็ดถ้วย เปิดห้าแข้งลิเวอร์พูลคว้า trophy มากที่สุด แข้งหงส์คิวแชมป์มากที่สุด ฤดูกาลนี้นะครับลิเวอร์พูลเข้าใกล้ที่จะถลิงบัลลังก์แชมป์ลีกสูงสุดเป็นครั้งแรกในรอบสามสิบปีหลังนำเป็นจ่าฝูงพร้อมกับมีแต้มนำห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงยี่สิบห้าคะแนนทำให้หากพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้แข่งขันกันต่อแชมป์ในซีซั่นนี้ก็คงหนีไม่พ้นลิเวอร์พูลแต่อย่างใดนะครับอย่างไรก็ตามก่อนที่จะถึงเวลานั้นเราพามาเช็คห้าผู้เล่นในทีมชุดนี้ที่เคยคว้า trophy แชมป์มาแล้วมากที่สุดกับแต่ละสโมสรที่เคยคว้าแข้งมานะครับ แล้วเริ่มต้นกันที่อันดับที่ห้าจอร์จินวาเนดุมได้เจ็ด trophy มิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับเริ่มต้นเส้นทางอาชีพกับเฟเยนูร์ดในปี สองพันเจ็ด และประเดิมคว้าแชมป์ดัตช์คัพได้ทันทีในฤดูกาลดังกล่าวซึ่งเป็นแชมป์เดียวกับสโมสรแห่งนี้ก่อนที่เขาจะย้ายไปประสบความสำเร็จกับ พี เอช วี ไฮโอเว่นด้วยการคว้าแชมป์บอลถ้วยและช่วยทีมกลับมาคว้าแชมป์ลีกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันแปด ในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า หลังจากนั้นก็ประสบความสำเร็จในการเล่นในลีกบ้านเกิดก่อนที่ย้ายไปอยู่กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในปี สองพันสิบห้า และย้ายเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในปี สองพันสิบหก ก่อนจะกลายเป็นแข้งแกนหลักของทีมมาโดยตลอดและคว้า trophy เพิ่มได้อีกสามรายการนะครับ โทรฟี่ที่จอร์จินโญ วานดุมได้ ดัตช์คัพในปี สองพันเจ็ด สองพันแปด สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ดัตช์ซูเปอร์คัพ สองพันสิบสาม เอเรดิวิซีลีก สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า ยูฟ่าซูเปอร์คัพ สองพันสิบเก้า ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ สองพันสิบเก้า รวมทั้งหมดแล้วได้เจ็ดโทรฟี่ อันดับที่สี่ ทาคุมิ มินามิโนะ เก้า โทรฟี่ นับตั้งแต่มิดฟิลด์เลือดซามูไรย้ายจากเซเรโซโอซาก้าในศึกเจลีกเจ้าตัวก็มาโด่งดังกับเรดบูลซัลซ์บวร์กในปี สองพันสิบห้า โดยตลอด ห้า ปีช่วยต้นสังกัดครองความยิ่งใหญ่ได้อย่างต่อเนื่องคว้าแชมป์ลีก ห้า สมัยติดต่อกันพ่วงด้วยบอลถ้วยอีก สี่ ครั้ง และกำลังใกล้เคียงที่จะได้สัมผัสถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ โดยโทรฟี่ที่นามิโนะได้คือ เก้า โทรฟี่ ออสเตรียบุนเดสลีกาฤดูกาล สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า ฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก ฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด และฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า ก็คือการคว้า ห้า ครั้งติดต่อกันเลยนะครับ และแชมป์ออสเตรียครับ ฤดูกาล สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า ฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก ฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด ฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า รวมแล้วทั้งสิ้น เก้า โทรฟี่นะฮะ แล้วก็กำลังจะได้ถ้วยพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับลิเวอร์พูล อันดับที่สาม อเล็ก อ็อกเล็ก เชมเบอร์เลน ได้ เก้า โทรฟี่ ตลอดระยะเวลา เจ็ด ฤดูกาลที่เดออกอยู่กับอาร์เซนอล เขาก็คว้าแชมป์เอฟเอคัพร่วมกับทีมได้ถึง สาม สมัย และแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์อีก สาม ครั้ง หลังย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ในปี สองพันสิบเจ็ด มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษก็ย้ายมาสัมผัสโทรฟี่ได้อีก สาม รายการ ทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซูเปอร์คัพ ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ อย่างละหนึ่งสมัย โทรฟี่ที่อเล็ก อ็อกเล็ก แชมเบอร์เลนได้ทั้งหมด เก้า โทรฟี่ เอฟเอคัพ ในปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ ในปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ในปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด คอมมูนิตี้ชิลด์ สาม ครั้ง ในปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า สองพันสิบเจ็ด แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หนึ่ง ครั้ง ในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ยูฟ่าคัพ หนึ่ง ครั้ง ในปี สองพันสิบเก้า อันดับที่สอง เจมส์ มิลเนอร์ ได้ เก้า โทรฟี่ มิดฟิลด์มากประสบการณ์ถือเป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากมาย สัมผัสถ้วยแชมป์มาแล้วหลายรายการใหญ่ๆ โดยเฉพาะแชมป์พรีเมียร์ลีกถึง สอง ครั้ง ในการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง แล้วก็ฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ และกำลังจะเพิ่มสถิติเป็นครั้งที่ สาม กับ สอง สโมสร โดยเจมส์ มิลเนอร์คว้าทั้งหมด เก้า โทรฟี่ได้แก่ ยูฟ่าอินเตอร์โตโต้คัพ หนึ่ง ครั้งในปี สองพันหก พรีเมียร์ลีกอังกฤษ สาม ครั้งนะฮะ ในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ในฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ ที่ได้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ สอง ครั้งนะครับ และล่าสุดก็กำลังจะได้กับลิเวอร์พูล เอฟเอคัพหนึ่งครั้งในปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด ลีกคัพหนึ่งครั้งในปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ คอมมูนิตี้ชิลด์ในปี สองพันสิบสอง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ยูฟ่าซูเปอร์คัพหนึ่งครั้งในปี สองพันสิบเก้า ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพในปี สองพันสิบเก้า อีกหนึ่งครั้งนะครับ อันดับที่หนึ่งได้แก่ เชดันชากิลี สิบเจ็ด โทรฟี่ โอ้โห ได้เยอะจริงๆนะครับ แม้จะกลายเป็นส่วนเกินของหงส์แดงในยุคของเจอร์เก้นคล็อปแต่มิดฟิลด์ชาวสวิตเซอร์แลนด์ก็ถือเป็นนักเตะที่ได้แชมป์เกือบทุกสโมสรที่ย้ายไปเล่นด้วย ยกเว้นอินเตอร์มิลานและสโต๊กซิตี้ ดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีนะฮะ เคยโด่งดังเป็นพลุแตกสมัยเล่นกับ เอฟ ซี บาเซิลสโมสรแรกในอาชีพการเล่น หลังโชว์ฟอร์มแจ่มช่วยทีมคว้าแชมป์ลีกถึง สาม สมัยติดต่อกัน ซึ่งหลังจากที่เขาย้ายไปอยู่กับไบเยิร์นมิวนิกเขาก็มาประสบความสำเร็จอีก คว้าโทรฟี่เพิ่มได้อีกหลายรายการ โดยเฉพาะศึกบุนเดสลีกาสองสมัย รวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกหนึ่งสมัย หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ห่างหายจากการประสบความสำเร็จในการไปอยู่กับอินเตอร์มิลาน และมาสโต๊กซิตี้ จนมาถึงลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบแปด เขาก็ได้สัมผัสถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่าของยุโรปอีกครั้ง ก็กลายเป็นนักเตะในทีมชุดนี้ที่ผ่านการคว้าแชมป์มามากมายที่สุดนะฮะ โดยเชอรันชากิลี่ได้ไปทั้งหมดถึง สิบเจ็ด โทรฟี่เลยนะครับ โอ้โห ยาวจริงๆ เราเริ่มไล่ตั้งแต่สวิสซุปเปอร์คัพได้ สาม ถ้วย สวิสคัพ สอง ถ้วย บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ สาม ครั้ง เดเอโพคาสองครั้ง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สอง ครั้ง เยอรมันซุปเปอร์คัพ หนึ่ง ครั้ง ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ สอง ครั้ง และฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพอีก สอง ครั้งนะฮะ โอ้โห ใต้ไล่ปีเนี่ยคงไม่ไหวนะครับ สิบเจ็ด ถ้วยนะฮะ ทั้งหมดของชดันเชอร์กิลี่ อดีต ซี อี โอ ลิเวอร์พูลคอมเมนต์ถึงทีมเก่าหากชวนแชมป์ลีกโยงถึงซีซั่นหน้า อดีตผู้บริหารระดับสูงของลิเวอร์พูลยอดทีมแห่งแดนผู้ดีนะครับออกมาแสดงความคิดเห็นถึงทีมเก่าของเขาที่เคยให้บริการหากชวดแชมป์ลีกในซีซั่นนี้โยงถึงฤดูกาลหน้า สำนักข่าวต่างประเทศรายงานเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนนะครับว่าเอียนแอร์อดีตผู้บริหารระดับสูงของหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมดังในศึกพรีเมียร์อังกฤษออกมาแสดงความคิดเห็นถึงทีมเก่าที่เขาเคยให้บริการหากชวดแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เชื่อมโยงไปถึงฤดูกาลหน้า เป็นที่เข้าใจกันนะครับว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องหยุดทำการแข่งขันเช่นเดียวกับลีกอื่นๆทั่วยุโรปและทั่วโลกหลังจากโควิด สิบเก้า หรือไวรัสโคโรนากำลังระบาดอย่างหนักซึ่งตอนแรกก็เลื่อนแข่งไปวันที่ สาม เมษายน ต่อมาก็เลื่อนไปอีกวันที่ สามสิบ เมษายน แต่ล่าสุดได้มีการแถลงการครั้งที่ สาม ให้เลื่อนออกไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี และสุดอินแอร์นะครับอดีตผู้บริหารระดับสูงของลิเวอร์พูลออกมากล่าวผ่านเดลิสตาร์ว่าผมเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลมานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้วและผมมักพูดเสมอว่าเราไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆเลยดูอย่างอิสตันบูลหรือปีที่แล้วที่เรากว่าจะผ่านบาร์เซโลนาดูสิว่ามันยากมากแค่ไหนปีนี้พวกเขาทำผลงานได้น่าเหลือเชื่อในพรีเมียร์ลีกแต่มันต้องระงับลงก่อนเพราะโคโรนาไวรัสมันจึงยังไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะได้แชมป์ลีกหรือไม่ถ้าไม่ได้ปีนี้ผมก็คิดว่าปีหน้าพวกเขาก็ต้องได้อีก นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบสาม เมษายนนะครับช่วงนี้ข่าวน้อยเหลือเกินนะครับไม่มีการแข่งขันเลยนะฮะยังไงเดี๋ยวจะจัดทำคลิปที่เกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลออกมาเรื่อยๆนะครับชอบกดไลค์ชอบกดแชร์สวัสดีครับ